ก็น้ำมันนะครับ ขอเพื่อนมาจากโรงครัวก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ย ซองหนึ่งบุหรี่ซองหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แกงหลวงนะครับ แกงหลวงเนี่ย นี่ฮะ แกงหลวง อึ๊บ นี่ครับ แกงหลวง จะมีน้ำอยู่ข้างใน นี่ครับ แกงหลวง พอเด็กวิ่งแกงวิ่งมาแล้วนะครับ เราก็ จะมาคนเอาเนื้อมันก่อน นะครับ คนเอาเนื้อมันก่อน เนื้อมันเนี่ยฮะไก่อยู่ข้างล่างนะครับ นี่แกงหลวงของจริงนะครับทำมาจากของจริงเลยนะครับ แกงหลวงเนี่ย แกงหลวง แกงหลวงได้มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวก่อก่อเชื้อก่อนแป๊บนึงเสียเวลานะครับ ก่อเชื้อเลย อันนี้ข้างในต้นฉบับจริงๆนะฮะเอาผ้าลงไป อันนี้จุ่ม จุ่มใส่ไอ้นี่เรียบร้อยนะครับ น้ำมันพืชหน่อยนึง ถุงนะครับ ไฟแช็ก ไฟแช็กนี่ก็ข้างในถามว่าคลิปที่แล้วถามผมว่าไฟแช็กเอามาจากไหนนะครับ ก็ แอบเอาเข้ามากันบ้างแล้วก็ บางทีเจ้าหน้าที่เขาสงสารก็ให้มาบ้างครับเพราะสมัยก่อนมีบุหรี่ดูดอยู่นะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่มีบุหรี่แล้วนะ อ่าเจ้าหน้าที่เขาสงสารก็ให้มาบ้าง